สวัสดีครับกับ DIY by เต้ 43ME นะครับ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนแล้วเนาะอากาศร้อนมากนะครับ แดดแรงเดี๋ยวลองมาหาของแต่งเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้เรา ช่วงนี้ก็หน้าร้อนนะครับ อากาศร้อนแดดแรงมากนะครับ รถผมเองก็ต้องที่จอดรถบริษัทก็ต้องตากแดดนะครับ ก็เลยเดี๋ยวหาไอเทมเล็กๆน้อยๆนะที่จะช่วยทำให้รถเราร้อนน้อยลงนะครับ เป็นฝาครอบกระจกนะครับตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ทำให้เหมือนระแนงบังแดดนะอารมณ์นะครับ ก็คือเวลาที่แดดเข้าด้านข้างเนี่ยมันก็จะส่องเข้าไปในรถได้น้อยลงนะครับ ก็ดูสปอร์ตดุดันขึ้นด้วยนะครับ จริงๆมีให้เลือก 3 สีนะครับ เป็นสีเงาสีด้านนะก็เป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ แต่ผมว่าลายเนี้ยมันเข้ากับกระจกดูกลมกลืนมากกว่า ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า ตั้งก็แค่นี้นะครับ มีกาวสองหน้ามาในชุดอยู่แล้วนะครับ ขาตั้งก็แค่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ เวลาเราติดแล้วเนี่ยมันก็จะมาบังตรงช่วงนี้พอดีนะครับ อีกอย่างคือเพิ่มความ privacy ให้กับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ก็คือเวลานั้นแดดก็ไม่ส่องหน้าคนนั่งด้วยนะ เป็นประโยชน์อีกอย่างนะครับ เอาสองหน้ามาแปะเองนะครับ ก็แปะเรียบร้อยแล้ว ก่อนแปะทำความสะอาดผิวด้วยนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์ก็ยังดีเนาะ แกะกาวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการแปะลงไปเลย พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ใส่ไปนะครับ กดให้แน่นแค่นี้เอง ง่ายมากนะครับ ติดแล้วมุมมองจากข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะรู้สึกอึดอัดอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ากระจกมันอยู่ตรงนี้เป็นหลักนะครับ ก็ด้วยความที่สีมันเงาแล้วมันก็จะค่อนข้างจะกลมกลืนกับกระจกนะมองแวบๆก็จะไม่เห็นนะครับ ก็กลมกลืนดี มาติดด้านซ้ายบ้างนะครับ โอเคครับ เรียบเนียนไปกับกระจก เพียงแค่ 300 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเราซิตี้คันน้อยของเราก็จะได้รับการปกป้องจากแสงแดดได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ DIY by เต้ 43ME นะครับ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ